ทิศทางการปฏิรูป การกระจายอำนาจ และการปกครองท้องถิ่นหลังการรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การรัฐประหารในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เป็นการปิดระบบการเมืองของประเทศ แล้วมุ่งหวังจะวางกติกาใหม่ในนาม การปฏิรูปประเทศ มีการจัดตั้งกลไกรัฐขึ้นมาเพื่อดำเนินภารกิจดังกล่าว รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว สภานิติบัญญัติแห่งชาติ รัฐบาลสภาปฏิรูปแห่งชาติ คณะกรรมาธิการรัฐธรรมนูญ โดยหวังว่าจะปฏิรูปประเทศใน สิบแปด ด้านใหญ่ หนึ่งในนั้นคือการปฏิรูปการปกครองท้องถิ่น การปฏิรูป การกระจายอำนาจ และการปกครองท้องถิ่น ต้องมุ่งไปที่การให้ความสำคัญแก่ท้องถิ่น มากกว่าองค์กรของรัฐ พยายามเปลี่ยนการปกครองท้องถิ่นแบบรัฐกิจให้เป็นประชากิจให้ได้มากที่สุด ในการศึกษาการปกครองท้องถิ่นของไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ได้แบ่งแนวคิดการกระจายอำนาจเป็นสองกระแส หนึ่ง แนวคิดการกระจายอำนาจกระแสหลัก สอง แนวคิดการกระจายอำนาจกระแสรอง แนวคิดการกระจายอำนาจกระแสหลัก เป็นแนวคิดการกระจายอำนาจที่เน้นความสำคัญของรัฐและองค์กรของรัฐมากกว่าท้องถิ่น เรียกการปกครองท้องถิ่นแบบนี้ว่า การปกครองท้องถิ่นแบบรัฐกิจ แนวคิดการกระจายอำนาจกระแสรอง เป็นแนวคิดการกระจายอำนาจที่เน้นท้องถิ่นเป็นสำคัญ โดยให้ความสำคัญแก่คนในท้องถิ่นในฐานะเจ้าของอำนาจที่แท้จริง ที่ควรมีอำนาจในการปกครองตนเอง เรียกการปกครองท้องถิ่นแบบนี้ว่า การปกครองท้องถิ่นแบบประชากิจ แนวคิดการกระจายอำนาจกระแสหลัก และการปกครองท้องถิ่นแบบรัฐกิจ เน้นบทบาทและความสำคัญของรัฐเป็นที่สำคัญ แนวคิดนี้เริ่มจากความเชื่อที่ว่าอำนาจปกครองเป็นของรัฐ นั่นคือเชื่อว่ารัฐเป็นเจ้าของอำนาจทั้งหมด ดังนั้นการกระจายอำนาจเป็นเรื่องของรัฐ เป็นสิทธิ์ของรัฐในการออกแบบการกระจายอำนาจ ภารกิจหลักและวัตถุประสงค์สำคัญ การจัดบริการสาธารณะให้แก่ประชาชน เช่น จัดทำถนน ท่อระบายน้ำ น้ำประปา ไฟฟ้า ขยะ เป็นต้น แบ่งเบาภาระหน้าที่ของรัฐ ส่วนกลางในส่วนท้องถิ่นช่วยดำเนินการเท่านั้น ประเด็นการมีส่วนร่วมของประชาชน เน้นไปที่การมีส่วนร่วมที่ผ่านกระบวนการทางการเมืองที่เป็นทางการ เช่น การเลือกตั้ง การสมัครเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น เป็นต้น แนวคิดการกระจายอำนาจกระแสรอง และการปกครองท้องถิ่นแบบประชากิจ เน้นให้ความสำคัญของท้องถิ่น การให้ความสำคัญในอำนาจของท้องถิ่น ในการตัดสินใจในอนาคตของตนเองได้อย่างอิสระ เน้นว่าเป็นการกระจายอำนาจที่แท้จริง ดังนั้นการปกครองท้องถิ่นที่เกิดขึ้นจึงเป็นการปกครองคนในท้องถิ่นที่ออกมาร่วมกันคิด ร่วมกันแก้ไขปัญหา และร่วมกำหนดชะตาชีวิตท้องถิ่นของตนเอง การปกครองท้องถิ่นนี้จึงเป็นกิจของประชาชนทุกคน พัฒนาการปกครองท้องถิ่นไทยแบบรัฐกิจ หากนับการเกิดขึ้นของการปกครองท้องถิ่นจากการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นครั้งแรก พบว่าจะเริ่มนับเมื่อ พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ที่มีการจัดตั้งสุขาภิบาลกรุงเทพ เป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นรูปแบบแรก ในสมัยรัชกาลที่ห้า และมีการจัดตั้งสุขาภิบาล สามสิบห้า แห่งทั่วประเทศ เรียกการบริหารสุขาภิบาลแบบนี้ว่า การปกครองท้องถิ่นแบบเมืองขึ้น หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองหนึ่งปี ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก มีการจัดตั้งเทศบาลเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบที่สอง เป็นรูปแบบที่ใช้ในประเทศประชาธิปไตยทั่วโลก เพื่อหวังให้ประชาชนได้เรียนรู้และทำความเข้าใจในการปกครองแบบประชาธิปไตย ความมุ่งหวังของคณะราษฎรไม่เป็นผล ในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า มีเทศบาลเกิดขึ้นเพียง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แห่งเท่านั้น จอมพลป.พิบูลสงครามจึงนำรูปแบบการปกครองแบบสุขาภิบาลกลับคืนมาใช้อีกครั้ง ในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้มีการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดขึ้นมาดูแลพื้นที่นอกเขตเทศบาล และสุขาภิบาลในจังหวัด มอบอำนาจบริหารให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และให้ปลัดจังหวัด เป็นปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด พศ สองสี่เก้าเก้า ได้มีการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลขึ้น โดยให้คนของท้องที่คือ กำนันเป็นประธานบริหารอบต.และให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นสมาชิกสภาอบต.โดยตำแหน่ง พศ สองพันห้าร้อยเก้า อบต.ถูกยุบด้วยรัฐเกรงกลัวการแพร่ขยายของอุดมการณ์ลัทธิคอมมิวนิสต์ จะแพร่เข้าสู่ท้องถิ่นผ่านอบต.อำนาจท้องถิ่นถูกส่วนกลางยึดกลับมาอีกครั้ง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รัฐบาลชวนหลีกภัย มีการนำเอาองค์การบริหารส่วนตำบลกลับมาใช้อีกครั้งจนถึงปัจจุบัน การปกครองท้องถิ่นชัดเจนขึ้นหลังประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับ พศ สองพั ห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งมีการบัญญัติการปกครองท้องถิ่นเป็นหมวดเฉพาะหมวดหนึ่งในรัฐธรรมนูญ และเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่มีการบัญญัติเกี่ยวกับการปกครองท้องถิ่นไว้มากที่สุด พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นการปกครองท้องถิ่นแบบรัฐกิจ ที่ให้ความสำคัญแก่องค์กรปกครองท้องถิ่นมากกว่าประชาชนในท้องถิ่น มีความเชื่อว่าการพัฒนาปกครองท้องถิ่นต้องมุ่งไปที่การพัฒนาให้องค์กรปกครองท้องถิ่นเข้มแข็ง มิใช่การพัฒนาให้ประชาชนในท้องถิ่นเข้มแข็ง เป็นพลเมือง เพื่อให้พลเมืองในท้องถิ่นเหล่านั้นมีอิสระและสามารถปกครองตนเองได้ ตามแนวทางการปกครองท้องถิ่นอีกแบบประชากิจ ผลจากการปกครองท้องถิ่นแบบรัฐกิจ การปกครองท้องถิ่นแบบรัฐกิจมีผลกระทบที่เกิดขึ้นแก่ท้องถิ่นอย่างน้อย สอง ประการ หนึ่ง การแสวงหาผลประโยชน์จากตำแหน่งทางการเมือง มีการเลือกตัวแทนของประชาชนเข้าไปใช้อำนาจบริหารในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นระบบที่ผู้บริหารมีความเข้มแข็ง มีความชอบธรรมจากการเลือกตั้งของประชาชน กลายเป็นผลเสียขึ้นในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายแห่งทั่วประเทศ เริ่มตั้งแต่การลงทุนซื้อเสียงเลือกตั้งจากประชาชนเพื่อให้ได้ตำแหน่ง ในขณะที่ประชาชนก็ยอมรับในการซื้อสิทธิ์ขายเสียง และเป็นฝ่ายเรียกร้องเงินจากผู้สมัคร ดังนั้นปัญหาคอร์รัปชันจึงเป็นปัญหาที่นับวันจะใหญ่โต และแก้ไขได้ยากขึ้นเรื่อยๆ สอง ประชาชนอ่อนแอลง เริ่มต้นจากการซื้อเสียงเลือกตั้ง เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความอ่อนแอให้กับประชาชน ขณะที่เมื่อมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาชนก็มุ่งหวังให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นผู้ให้บริการแก่ตนทุกอย่าง ไม่เหมือนสมัยก่อนที่จะมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาชนร่วมมือกันโดยไม่หวังผลตอบแทน การที่มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำทุกอย่างให้ประชาชน ยิ่งทำให้ประชาชนอ่อนแอลง ช่วยเหลือพึ่งพาตัวเองไม่ได้ ผลเสียหายที่เกิดขึ้นจากการปกครองท้องถิ่นแบบรัฐกิจที่กล่าวมา เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ การกระจายอำนาจกระแสหลักและการปกครองท้องถิ่นแบบรัฐกิจ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาของประชาชนในท้องถิ่นได้อย่างแท้จริง กลับยิ่งทำให้ท้องถิ่นและคนในท้องถิ่นอ่อนแอช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มากขึ้น ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการปรับทิศทางของการกระจายอำนาจและการปกครองท้องถิ่นของไทยเสียใหม่ ทิศทางใหม่ของการปกครองท้องถิ่นไทย ก้าวไปสู่การปกครองท้องถิ่นแบบประชากิจ เมื่อเห็นแล้วว่าการปกครองท้องถิ่นของไทย ปัจจุบันเป็นการปกครองท้องถิ่นแบบรัฐกิจที่มีข้อเสียสองประการที่กล่าวมาแล้ว การไม่สามารถแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันในท้องถิ่นได้ และการที่ประชาชนในท้องถิ่นอ่อนแอลงเรื่อยๆ ย่อมทำให้เห็นว่าท้องถิ่นไทยจะถึงทางตันในที่สุด จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนทิศทางการกระจายอำนาจ และการปกครองท้องถิ่นของไทย โดยใช้กรอบใหม่ในการปรับทิศทาง คือต้องหันมาใช้แนวคิดการกระจายอำนาจกระแสรอง และแนวคิดการปกครองท้องถิ่นแบบประชากิจมากยิ่งขึ้น การปฏิรูปการปกครองท้องถิ่นที่ควรดำเนินการ หนึ่ง รัฐต้องยอมรับว่าคนท้องถิ่นสามารถปกครองตนเองได้ในแบบฉบับที่แตกต่างกัน เป็นสิ่งแรกที่รัฐต้องเชื่อและทำให้ได้ เพราะปัจจุบันมีชุมชนท้องถิ่นหลายชุมชนที่เข้มแข็งสามารถพึ่งพาตนเองได้ สอง รัฐต้องกระจายอำนาจสู่ประชาชนในท้องถิ่น นอกเหนือจากการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้คนในท้องถิ่นสามารถปกครองตนเองได้ในรูปแบบของเขาเอง และรัฐต้องยอมให้องค์กรที่ประชาชนสร้างขึ้นเพื่อปกครองชุมชนของเขานั้นเป็นรูปแบบหนึ่งขององค์กรปกครองเช่นกัน สาม รัฐต้องส่งเสริมการมีส่วนร่วมขององค์กรภาคประชาชนในระดับ Implement โดยเป็นการมีส่วนร่วมในระดับที่สามารถตัดสินใจได้ สาม รัฐต้องส่งเสริมการมีส่วนร่วมขององค์กรภาคประชาชนในระดับ Implement โดยเป็นการมีส่วนร่วมในระดับที่สามารถตัดสินใจได้ สี่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องส่งเสริมและสนับสนุนบทบาทของภาคประชาชนในการพัฒนาท้องถิ่น เพื่อค่อยๆสร้างความเข้มแข็งให้แก่องค์กรของประชาชนในท้องถิ่น ห้า การมุ่งสร้างความเป็นพลเมืองให้ประชาชนในท้องถิ่น เป็นอีกตัวแปรหนึ่งที่มีความสำคัญและจำเป็นต่อการเกิดการปกครองท้องถิ่นแบบประชากิจ และเป็นภารกิจที่ยากและใช้เวลาอย่างมากที่จะเปลี่ยนประชาชนที่เป็นราษฎรหรือไพร่ให้มาเป็นพลเมืองได้ แต่เป็นสิ่งที่ต้องทำให้ได้มากที่สุด บทสรุป การกระจายอำนาจที่ผ่านมาของคนไทยเป็นการกระจายอำนาจตามแนวคิดกระแสหลักมาโดยตลอด ส่งผลให้เกิดการปกครองท้องถิ่นแบบรัฐกิจ เป็นกลไกหลักในการบริหารงานของท้องถิ่น แต่การปกครองท้องถิ่นแบบรัฐกิจก่อให้เกิดผลเสียและสร้างความเสียหายแก่ท้องถิ่นและประชาชนในท้องถิ่นอย่างมาก ดังนั้นในจังหวะที่ประเทศกำลังเข้าสู่การปฏิรูปประเทศครั้งใหม่ โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่มาจากการทำรัฐประหาร ควรใช้อำนาจนี้ปรับเปลี่ยนทิศทางการกระจายอำนาจเป็นกระแสรอง ที่เน้นความสำคัญของท้องถิ่นและตัวประชาชนในท้องถิ่น มากกว่าความสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อสร้างการปกครองท้องถิ่นแบบประชากิจขึ้นให้ได้